วันนี้ผมมาแถวพระรามสาม แวะอยากจะทำบุญเลยเข้ามาที่วัดนะครับ วัดอะไรนั้นยังไม่บอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แต่อยากจะพาเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาดูข้างในก่อนนะครับว่าที่วัดแห่งนี้มีอะไรนะครับ แล้วก็ พามาดูนี่นี่นี่ครับประตูทางเข้า ตรงนี้ รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนโลหะนะครับ แล้วก็มีการตอก ดุล เส้นลายศิลปะที่งดงามมากครับเพื่อนๆพี่ๆดวงตานี่ฝังด้วยพลอยรัตนชาติ เห็นไหมครับเนี่ยสวยงามมากครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปที่พระอุโบสถครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็น ผมถือว่าเป็นอันซีนเลยนะครับวัดอะไรนั้นผมยังไม่บอกนะครับว่าเป็นวัดอะไรครับเพื่อนๆพี่ๆบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับวัดนี้แต่ผมจะไม่บอกว่าชื่อวัดอะไรนะครับ แต่ผมผ่านมาพอดีนะครับเลยเข้ามากราบพระ มาไหว้พระเข้ามาข้างในนะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นความงดงาม นะครับ ทุกอย่างที่เห็นนะครับคือศิลปะร่วมสมัยในยุค นี้เลยนะครับแล้วก็ปั้นด้วยศิลปินจาก เมืองเพชรบุรีนะครับนะที่ผมสอบสอบถามมานะครับแล้วก็มีเพชรมีประดับด้วยเพชรพลอยนะครับประดับด้วยเพชรพลอยด้วยรัตนชาตินะครับเนี่ยคือด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับเพื่อนๆพี่ๆเป็นการบูรณะโดย หลวงพ่อนะครับชื่อว่าหลวงพ่อสมชายนะครับเป็นเจ้าอาวาสนะครับท่านบูรณะ เป็นวัดเก่าแก่แล้วท่าน ได้ สละนะครับเวลาในการ ทุ่มเทนะครับทั้งแรงกายแรงใจนะครับ นะครับรวมญาติโยมจากทั่วทั้ง ทั่วทิศนะครับมาร่วมกันสร้างนะครับ การทำงานที่ละเอียดแบบนี้นะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะว่าทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆประดับด้วยเพชรพลอยแท้นะครับด้วยรัตนชาติไม่ว่าจะเป็นทับทิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พลอยต่างๆนะครับเพื่อนๆพี่ที่ผมไม่รู้จักบ้างรู้จักบ้างนะครับ เนี่ยครับก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับซึ่งวัดแห่งนี้นะครับอยู่ที่พระรามสามนะครับผมบอกได้แค่นี้ว่า เป็นอันซีนที่สุดนะครับตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีความงดงามมากครับเพื่อนๆพี่ เนี่ยครับดู พุทธศิลป์นะครับการปั้นเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยดูลายเกล็ดนะครับ เกล็ดเนี่ยครับเป็นกระเบื้องเผานะครับ ท่านบอกว่าเป็นกระเบื้องเผาจากดอนไก่ดีแล้วเอามาทุบเป็นละเอียดละเอียดแล้วมาทำเป็นเกล็ดนะครับ อารมณ์เดียวเหมือนท่านเคยไปวัดอรุณครับแต่อันนี้จะละเอียดกว่านะครับหมายความว่า ลายของลายไทยนะครับลายกระหนกต่างๆนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยประดับด้วยกระเบื้องจากดอนไก่ดีปั้นจาก ช่างตระกูลเพชรบุรีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยคือผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู รายละเอียดนะครับรายละเอียดแล้วก็ หุ่นนะตุ๊กตาต่างๆที่ปั้นประดับนะครับเป็นตุ๊กตาร่วมสมัยนะครับเป็น สัตว์ใน วรรณคดีด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ สรรสร้างขึ้นมาใหม่ในยุคนี้นะครับเพื่อนๆพี่ เนี่ยนะครับทุกตำแหน่งทุกจุดนะครับตั้งแต่ยอดของ พระอุโบสถจนถึงฐานรากฐานล่างนะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยจะมีตุ๊กตามี รูปภาพต่างๆที่ประดับประดาด้วยเพชรด้วยพลอยจริงๆครับดวงตาทุกเม็ดเนี่ยเป็น พลอยจริงๆครับเพื่อนๆมีทับทิมนะครับมีทับทิมมี อเมทิสมี ลาพิสลาซูลีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ผมพอรู้จักนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่นะครับ นี่คือความงดงามคือจิตวิญญาณ นะครับ นี่นี่นี่มียอดมนุษย์ด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยครับ เนี่ยอยากให้ดูนะครับอยากให้เห็นอยากให้ พา ลูกๆหลานๆหรือครอบครัวนะครับถ้าว่างจากวันหยุดนะครับ ว่างหรือว่างจากงานนะครับถ้าผ่านมาทาง พระรามสามนะครับก็แวะเข้าไปได้นะครับวัดแห่งนี้นะครับผมจะไม่ได้บอกชื่อนะครับว่าวัดอะไรนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยลองดูนะครับนี่คือ ความวิจิตรความงดงามนะที่ท่าน หลวงพ่อสมชายนะท่านได้ ท่านได้ สละนะครับทั้งแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาที่ท่านได้นึกคิด และท่านก็ทำบูชาพระพุทธเจ้านะครับซึ่ง การบูชาที่สูงสุดด้วย ด้วยรัตนชาตินะครับด้วย ทรัพย์สมบัติที่ท่านหามาได้นะครับที่บอกญาติโยมแล้วก็รวมญาติโยมมาร่วมกันสร้างบุญตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นที่สุดนะครับของยุคสมัยนี้เลยนะครับเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ร่วมบุญแล้วก็ได้ มาดูเนี่ยตรงนี้มีซุปเปอร์แมนนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย ได้มีโอกาสได้มาทำบุญก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ ก็ในในช่วงยุคสมัยนี้นะครับเราจะหาสิ่งที่งดงามสิ่งที่วิจิตรพิสดารแบบนี้นะครับ ให้ได้ทำบุญเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับได้ทำถวายพระพุทธเจ้านะครับ ได้ทำถวายไว้ในพระพุทธศาสนาครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่นะครับ เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดนะครับ เราก็ถวายเหมือนสมัยพุทธกาลในอดีตเขาก็ถวาย นะครับปูด้วยทองคำก็มีนะครับ วิหารต่างๆนะถ้าเราได้ย้อนไปดูในอดีตนะครับเขาทำเขาถวายเป็นพุทธบูชานะครับ ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็สืบทอดศาสนามาเป็น สองพันห้าร้อย กว่าปีนะครับเราก็เราเป็น นะครับหน่อเนื้อของพระพุทธเจ้าเป็นเชื้อสายของชาวพุทธนะครับ เราก็ทำถวาย นะแล้วมีโอกาสก็มาชมนะครับมา มาดูนะเนี่ยคือ นี่ตรงนี้คือมุมของวิหารคดนะครับก็จะมี รูปแกะสลักนะครับที่ งดงามอีก แบบหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า การประสูตินะครับการประสูติที่พระพุทธเจ้าเดินทรง ก้าวได้เจ็ดก้าวนะครับแล้วมีดอกบัวรองรับครับเพื่อนๆพี่ แกะด้วยหินอ่อนสีขาวโอ้งดงามมากครับ แบบมิติเป็นสามมิติเลยนะครับเห็นทุกรูปแบบเนี่ยอันนี้ปาง บำเพ็ญทุกขกิริยาหรือกำลังตรัสรู้แล้วด้านหลังเนี่ยเป็น เป็นอะไรนะครับดูโอ้โหด้านหลังเป็นปางเป็นตรัสรู้แล้วนะครับเนี่ย เมื่อบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ นี่ ด้านล่าง โอ้โหงดงามครับนี่คือแสดงธรรมเทศนานะครับเพื่อนๆพี่ นี่จะมีทุกทุกมุมครับคือ หลวงพ่อท่านให้ช่างแกะสลักอย่างงดงามออกแบบมาอย่างดีทำดีที่สุดนะครับ ที่โลกนี้นะครับสามารถทำได้นะครับเนี่ยท่านท่านสร้างนะครับ นี่คือพระอุโบสถที่ถูกบูรณะจากอุโบสถหลังเก่าที่เก่า นะครับท่านก็สร้างขึ้นมายกให้สูงขึ้นมาแล้วก็ ทำการบูรณะสร้างวิหาร คดล้อมแล้วก็ ตรงพระอุโบสถนี่ประดับประดาไปด้วยเพชรดินจินดานะครับอัญมณีเพชรพราวแสงนะครับ งดงามทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับ ตามเสานี่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบที่เรียกว่ากระเบื้องจากดอนไก่ดีนะครับ นี่นะครับ โอ้โหงดงามจริงๆครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยครับ เพชรพลอยต่างๆนะเป็นเพชรพลอยเป็นเม็ด เป็นเม็ดๆเลยนะครับเป็นเม็ดแท้นะครับถูกเจียระไนนะเป็นเพชร ของไทยพลอยของไทยกับพม่านะครับเพื่อนๆพี่ถือว่าเป็นเพชรพลอยที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยครับ เนี่ยนำมาประดับประดาทุกเม็ดทุกตำแหน่งนะครับ นะครับ นี่คือทำถวายเป็นพุทธบูชา ไว้ในพระพุทธศาสนาครับเพราะเพชรพลอยนะครับถือว่าเป็นอัญมณีที่สูงค่านะครับ นำมาประดับประดาพระอุโบสถนะครับ ด้านในก็มีพระพุทธรูปที่งดงามนะครับ นี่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 ครับเข้าไปตรงนี้เนี่ยตรงนี้คือก็กำลังบูรณะส่วนหนึ่งนะครับยังไม่สำเร็จเสร็จหมดนะครับ เนี่ยครับทุกอารมณ์ทุกตำแหน่งครับทุกดอกกลีบดอกไม้นะเป็น เป็นพลอยนี่ทับทิมเม็ดเบิ่มเลยนะครับเพื่อนเพื่อนพี่นี่หืมโคตรทับทิมเลยนะครับ เนี่ยตามซุ้มประตูต่างมีเทวดา มีนางอัปสรมีเทวดาตัวน้อยๆมีเทพมีต่างมีเทพต่างๆนะครับมี นะครับมีตุ๊กตาต่างๆที่ปั้นขึ้นมานะครับเรียกปั้นสดนะครับปั้นสดนะครับเห็นไหมครับนี่ นี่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 ให้เพื่อนๆพี่ดูโอ้โห สุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆพี่ถ้าถ้ามีโอกาสต้องไปนะครับวัดแห่งนี้นะครับผมจะไม่บอกว่าวัดอะไรนะครับ นี่นะครับเนี่ยตุ๊กตาตัวน้อยๆนะครับเทพตัวน้อยนะครับเห็นไหมครับมีอารมณ์นะครับ ทุก กลีบดอกของดอกไม้เป็นประดับด้วยพลอยด้วยเพชรแท้นะครับพลอยแท้อัญมณีแท้ทุกเม็ดเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ นี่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 โอ้โหนี่ดูอารมณ์นะครับดูเนี่ยตุ๊กตาเทวดาน้อยนะครับเห็นไหมครับนี่ที่ประดับอยู่ ข้างซุ้มประตูนะครับเพื่อนๆพี่นี่ ทุกมุมทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับประดับประดานะครับนี่คือด้านในนะครับเพื่อนๆพี่ เนี่ยพระพุทธ หลวงพ่อสุโขทัยนะครับนี่ นี่ครับ ก็ประดับประดานะครับแล้วก็ด้านในนะครับเป็นงานปูนปั้นเป็นมิติขึ้นมานะครับนูนสูงขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆพี่นี่ ทุก ตำแหน่งนะครับประดับด้วยพลอยด้วยเพชรนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ได้ดูได้ชมนะครับถึงความงามและความวิจิตร ของวัดแห่งนี้นะครับถ้ามีโอกาสมาแถวพระรามสามนะครับ